ูรู้จักพอจะเป็นผู้ที่มีความสบายใจส่วนผู้ที่ไม่รู้จักพอจะเป็นผู้เร่าร้อนสแสวงหาโดยไม่หยุดยัง้งความไม่รู้จักพอมีอยู่ได้แม้ในผู้เป็นใหญ่เป็นโตมั่งมีมหาศาลและความรู้จักพอก็มีได้แม้ในผู้ยากจนต่ำต้อยทั้งนี้ก็เพราะความพอเนี่เป็นเรื่องของใจที่ไม่เกี่ยวกับฐานะภายนอก คนรวยที่ไม่รู้จักพอก็เป็นคนจนอยู่ตลอดเวลาส่วนคนจนที่รู้จักพอก็จะเป็นคนมั่งมีอยู่ตลอดเวลาการยกฐานะจากยากจนให้มั่งมีนั้นทำได้ไม่ง่ายบางคนตลอดชาตินี่ยทำไม่สำเร็จแต่การยกระดับใจให้มั่งมีนั้นทำได้ทุกคนถ้าหากว่ามีความมุ่งมั่นจะทำจริงๆ คนรู้จักพอไม่ใช่คนเกียจคร้านและคนเกียดคร้านก็ไม่ใช่คนรู้จักพอควรจะทำความเข้าใจในเรื่องนี้ให้ถูกต้องแล้วก็อบรมตนเองไม่ให้เป็นคนเกียดคร้านแต่ให้เป็นคนรู้จักพอคําว่าพอนี้เป็นสิ่งหายากในหมู่คนโลภการนิ่งนี้เป็นสิ่งหายากในหมู่คนโกรธและการหยุดเป็นสิ่งหายากในหมู่คนหลงธรรมะเท่าน like ั้นที่จะช่วยท่านได้